สวัสดีฟานบอลทุกคนครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกก่อนเกมยูฟ่า วีเมนส์ ยูโรเปียน แชมเปี้ยนชิพ 2025 รอบชิงชนะเลิศในวันอาทิตย์ที่ 27 กรกฎาคม 2025 ตรงกับวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม 2025 ตามเวลาบ้านเรา ที่สนามเซนต์ จาค็อบ-พาร์ค เมืองบาเซล ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยเป็นศึกบิ๊กแมตช์ระหว่างแชมป์ยุโรปปัจจุบันทีมชาติอังกฤษ และแชมป์โลกทีมชาติสเปน ซึ่งเป็นการรีแมตช์จากรอบชิงฟุตบอลโลกหญิง 2023 ที่สเปนเฉือนชนะอังกฤษ 1-0 บริบทการแข่งขัน อังกฤษผ่านเข้าสู่รอบชิง ด้วยชัยชนะสุดดราม่าเหนืออิตาลีในรอบรอง ขณะที่สเปนชนะเยอรมนี 1-0 ในช่วงต่อเวลาพิเศษ จากประตูของไอตานา บอนมาติ นาทีที่ 113 วิเคราะห์ทีมอังกฤษ เส้นทางสู่รอบชิง เริ่มต้นด้วยความพ่ายแพ้ต่อฝรั่งเศส 2-1 แต่กลับมาเอาชนะเนเธอร์แลนด์ 4-0 และเวลส์ 6-1 ในรอบแบ่งกลุ่ม รอบ 8 ทีม ชนะสวีเดนด้วยการดวลจุดโทษ 2-2 ในเวลา รอบรอง ชนะอิตาลีช่วงต่อเวลาพิเศษ ผู้เล่นสำคัญ ลอเรน เฮมป์ ยิง 2 ประตูในเกมอุ่นเครื่องกับอิตาลี จอร์เจีย สแตนเวย์ทำประตูจากจุดโทษในเกมถล่มเวลส์ 6-1 เอลล่า ทูน และอเลเซีย รุโซ ยิงประตูในรอบแบ่งกลุ่ม แอนคาตริน เบอร์เกอร์ เซฟจุดโทษสำคัญในรอบก่อนรอง จุดแข็ง เกมรุกดุดัน ยิงได้ 10 ประตูใน 2 เกมหลังรอบแบ่งกลุ่ม และได้เปรียบจากประสบการณ์ของกุนซือซารีนา วีกมัน จุดอ่อน แนวรับมีปัญหาเรื่องความเร็ว และผู้รักษาประตูมีความไม่แน่นอนเมื่อถูกกดดัน แดนกลางคุมเกมได้น้อย ต้องอาศัยเกมรุกช่วงท้าย ฟอร์มการเล่นไม่แพ้ใครใน 5 นัดหลังสุดกับอิตาลี แต่ใช้เวลามากกว่าสเปนถึง 60 นาทีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา สเปน เส้นทางสู่รอบชิง คว้าแชมป์กลุ่ม B ด้วยผลงานชนะ 3 นัด ยิงรวม 14 ประตู ชนะโปรตุเกส 5-0 เบลเยียม 6-2 อิตาลี 3-1 รอบ 8 ทีมชนะสวิตเซอร์แลนด์ 2-0 รอบรองชนะเยอรมนี 1-0 ผู้เล่นสำคัญ อเล็กเซีย ปูเตยาส บัลลองดอร์ 2 สมัย ยิง 3 จ่าย 4 ไอตานา บอนมาตี ยิงประตูสำคัญในรอบรอง เอสเตอร์ กอนซาเลส ดาวซัลโวของทีม 4 ประตู วิกกี้ โลเปส มาริโอนา กันเต ปาตรี กีฮาโร คลอเดีย ปินยา ทุกคนทำผลงานโดดเด่น โดยโลเปสคือดาวรุ่งพุ่งแรง จุดแข็ง เกมรุกดุดัน ยิงรวม 16 ประตูจาก 4 เกม และเล่นกันเป็นระบบมีความต่อเนื่อง จุดอ่อน แนวรับเปิดช่องให้โดนโต้กลับ แต่เสียเพียง 3 ประตูในทัวร์นาเมนต์ ฟอร์มการเล่นไม่แพ้ใครทั้งรายการ และมาพร้อมความมั่นใจจากแชมป์โลก 2023 Head to Head และวิเคราะห์แท็กติก บริบทประวัติศาสตร์ สเปนเคยชนะอังกฤษในนัดชิงฟุตบอลโลกหญิง 2023 1-0 แต่อังกฤษไม่แพ้ทีมจากกลุ่มของสเปนใน 5 นัดหลังสุด รูปแบบการเล่น อังกฤษอาจใช้ 4-2-3-2 หรือ 4-3-3 โดยเน้นเกมริมเส้นผ่านลอเรน เฮมป์และลอเรน เจมส์ มีแนวโน้มใช้แท็กติกบุกเต็มรูปแบบช่วงท้าย อาจกลายเป็น 3-1-6 สเปนคาดใช้ระบบ 4-3-3 ครองบอลเป็นหลัก โดยมีบอนมาตีและปูเตยาสคุมจังหวะเกม ใช้เกมเพรสซิ่งสูง จุดตัดสินเกม บอนมาตีปะทะสแตนเวย์ในแดนกลาง เฮมปะทะแบ็กซ้ายขวาของสเปน แนวรับอังกฤษปะทะกอนซาเลตและปูเตยา สถิติน่าสนใจ อัตราต่อรองก่อนทัวร์นาเมนต์ สเปนมีโอกาสคว้าแชมป์ 27.2% โออังกฤษอยู่ที่ 17.2%จำนวนประตูที่ทำได้ สเปนยิง 16 ประตู อังกฤษยิง 10 ประตูใน 2 เกม เกณฑ์เฉลี่ย 3.47 ประตูต่อนัด จาก 30 เกม เกมรับ สเปนเสีย 3 ประตู อังกฤษเสียมากกว่า ไม่ได้ระบุชัด ความเห็นจาก X Twitter เดิม แฟนบอลแสดงความตื่นเต้น โดยสเปนถูกมองว่าได้เปรียบจากฟอร์มการเล่น และผลงานของบอนมาติ แฟนอังกฤษบางส่วนกังวลเรื่องแนวรับและความเหนื่อยล้า หลายคนคาดว่าจะเป็นเกมที่เปิดแลกและมีสกอร์สูง การคาดการณ์ผลการแข่งขัน สเปนดูเป็นต่อจากผลงานไร้พ่าย การยิงประตูมากที่สุด และคว้าชัยเหนือเยอรมนี แต่ทีมอังกฤษขึ้นชื่อเรื่องความแกร่งยามเล่นในรอบน็อกเอาท์ และสามารถลงโทษแนวรับที่สูงของสเปนได้ถ้าไม่ระวัง คาดการณ์สกอร์ สเปนชนะ 2-1 อังกฤษอาจต้องต่อเวลาหรือยิงจุดโทษ เพราะ 3 นัดชิงยูโรหลังสุดจบในช่วงต่อเวลา วิเคราะห์ราคาต่อรองแบบเอเชียนแฮนดิแคป สเปน แชมป์โลก และแชมป์เนชั่นลีกเป็นตัวเต็ง พวกเขาชนะรวดในรอบแบ่งกลุ่ม ยิงรวม 14 ประตู เสีย 3 ลูก รอบ 8 ทีม ชนะสวิตเซอร์แลนด์ 2-0 รอบรอง ชนะเยอรมนี 1-0 ช่วงต่อเวลา อังกฤษเริ่มทัวร์นาเมนต์ได้ไม่ดี แพ้ฝรั่งเศส 2-1 ก่อนชนะเนเธอร์แลนด์ 4-0 และเวลส์ 6-1 รอบ 8 ทีม ชนะสวีเดนหลังเสมอ 2-2 ยิงจุดโทษชนะ 3-2 รอบรองเฉือนอิตาลีช่วงต่อเวลา Head to Head สเปนชนะอังกฤษ 1-0 ในนัดชิงฟุตบอลโลก 2023 บ่งบอกว่าเกมน่าจะสูสี แต่แนวรับอังกฤษอาจโดนโจมตีจากเกมรุกที่ไหลลื่นของสเปน อย่างไรก็ตาม เกมริมเส้นและลูกฮึดของอังกฤษก็เป็นอาวุธสำคัญ บทวิเคราะห์ราคาต่อรองแบบเอเชียนแฮนดิแคป แม้ว่าราคาต่อรองเอเชียนแฮนดิแคปสำหรับรอบชิงชนะเลิศจะยังไม่ถูกระบุไว้อย่างชัดเจนจากแหล่งข้อมูลที่มีอยู่ ประเมินราคาต่อรองเอเชียนแฮนดิแคป สเปนต่อลบ 0.5 หรือต่อลบ 0.75 สเปนเป็นตัวเต็งในรายการนี้ เช่นราคาชนะโดยตรงลอ16 เมื่อวันที่ 19 กันยายน บ่งชี้ถึงแฮนดิแคปที่ต่อลบ 0.5 หรือต่อลบ 0.75 ซึ่งสะท้อนถึงฟอร์มการทำประตูอันร้อนแรง 16 ประตูจาก 4 เกม สเปนต้องชนะในเวลาต่อลบ 0.75 หากชนะ 1 ประตูจะได้กำไรครึ่งหนึ่ง และถ้าชนะเกิน 1 ประตูจะได้เต็ม อังกฤษบวก 0.5 หรือบวก 0.75 ผลเสมอหรือชนะจะทำให้เดิมพันได้เต็ม หากแพ้ 1 ประตูอาจขาดทุนครึ่งหนึ่งหรือได้ครึ่งหนึ่งขึ้นอยู่กับลายเดิมพัน อัตราต่อรองทั่วไป สเปนต่อลบ 0.5 คาดว่าราคาอยู่ที่ประมาณ 1.90 อังกฤษบวก 0.5 คาดว่าราคาอยู่ที่ประมาณ 1.95 สเปนเป็นทีมต่อ จุดแข็งเกมรุกที่ดุดันของสเปนนำโดยไอตานาบอนมาเต1ประตู ตัวทำเกมหลัก อเล็กเซียปูเตนยาส 3 ประตู 4 แอสซิสต์ และเอสเตอร์กอนซาเลส 4 ประตู ทำให้พวกเขามีค่าเฉลี่ย 4 ประตูต่อเกมในรอบแบ่งกลุ่ม ระบบ 4-3-3 เน้นการครองบอลและเพรสซิ่งสูง ทำให้แนวรับคู่แข่งพังได้ง่าย ซึ่งสนับสนุนแนวโน้มในการครอบคลุมแต้มต่อต่อลบ 0.5 หรือต่อลบ 1 ความเสี่ยง แผงหลังที่ดันสูงของสเปน สามารถถูกเจาะด้วยความเร็วของปีกอังกฤษอย่าง ลอเรนเฮม และลอเรนเจมส์ หากชนะเฉือน 1-0 เหมือนในฟุตบอลโลก อาจไม่สามารถครอบคลุมแต้มต่อลบ 1 ได้เต็ม ผลคือเจ๊าเดิมพันหรือเสียครึ่งหนึ่ง อังกฤษในฐานะทีมรอง จุดแข็ง เกมรุกของอังกฤษยิงได้ถึง 10 ประตูใน 2 นัดรอบแบ่งกลุ่ม ซารีนาวีกมันมีสถิติยอดเยี่ยมในยูโร ชนะ 12 นัดรวด นักเตะอย่างจอร์เจียสแตนเวย์และอเลเซียรูโซ มีศักยภาพในการสวนกลับ อังกฤษยังขึ้นชื่อเรื่องการยิงประตูท้ายเกม เช่นในรอบรองกับอิตาลี ความเสี่ยง แนวรับของอังกฤษเป็นจุดอ่อน ถูกเจาะบ่อย อีกทั้งเล่นมากกว่าสเปนถึง 60 นาทีในรอบน็อกเอาท์ ซึ่งอาจส่งผลต่อความล้า การเล่นเป็นทีมรองแต่รับลึกอาจเสี่ยงเสียประตูเร็ว แนวโน้มของตลาดเดิมพัน ข้อมูลย้อนหลังบ่งชี้ว่า รอบชิงของยูโรหญิง 3 ใน 4 ครั้งหลังสุด จบในช่วงต่อเวลา สนับสนุนเดิมพันอังกฤษ บวก 0.5 หรือบวก 1 เนื่องจากเกมมีแนวโน้มสูสี แบบจำลองของออปต้าก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ให้โอกาสสเปนคว้าแชมป์ที่ 27.2% และอังกฤษที่ 17.2%แต่อังกฤษผ่านเข้าชิงได้ใน 29%ของซิมูเลชันแสดงถึงความสามารถในการสู้กับทีมใหญ่ คำแนะนำสำหรับเดิมพันแบบเอเชียนแฮนดิแคป 1. อังกฤษบวก 0.5 ราคาประมาณ 1.90 ถึง 20 ความแข็งแกร่งและแนวโน้มเกมสูสี แพ้สเปนแค่ 1-0 ในบอลโลก ทำเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัย เสมอหรือชนะได้เต็ม และอังกฤษมักมีลูกฮึดช่วงท้ายเกม 2. สเปนต่อลบ 0.75 ราคาประมาณ 1.85 สำหรับนักเดิมพันสายเสี่ยง ฟอร์มถล่มประตูของสเปน สนับสนุนเดิมพันให้ชนะเกิน 1 ประตู หากชนะ 1 ลูกจะได้ครึ่ง แต่สเปนเคยชนะเฉียดเฉือนในรอบรอง 1-0 อาจทำให้ไม่มั่นใจนักกับแต้มต่อสูง 3 กลยุทธ์ขณะแข่งขัน หากเกมยังเสมอใน 20-30 นาทีแรก อังกฤษบวก 0.5 จะมีมูลค่ามากขึ้น เพราะมีโอกาสยิงท้ายเกม หากสเปนนำเร็ว 1 ประตู ควรพิจารณาเดิมพัน สเปนต่อลบ 1.5 แบบไลฟ์ถ้าราคาเป็นมิตร ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์แมตช์นี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ ให้เพื่อนแฟนบอลของคุณ และกดติดตาม RE07 Channel เพื่อรับชมการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกทุกสัปดาห์ การสนับสนุนของคุณคือพลังในการเดินหน้าของเรา